สวัสดีเอฟซีทุกคน นี่เป็นหลักฐานมื้อวานนี้นะ มื้อวานนี้ปู่แนะแนวทางให้ลูกหลานนะ 260 เข้าตัวโต๊ดเนาะ เข้า 60 เข้าตัว VIP แล้วก็มาออก 60 เลขเข้า 60 แล้วก็ 71 ทั้งกาชาดเนาะ ถือว่าเข้าสามน้อย เข้าสามน้อย เข้าสี่น้อย ทั้งตัวโต๊ด เมื่อวานนี้นะ ลูกหลานที่ติดตามหรือว่าชอบก็คงสิเป่งๆ ปังๆ กันเนาะ นี่คือหลักฐานเมื่อวานนี้เด้อนะ เข้ากาชาด แล้วก็เข้าสามน้อยนะ มันเข้าสามน้อย เข้าสามน้อย สี่น้อยครับตัวโต๊ด สำหรับมื้อนี้ ปู่กะสิมาแนะแนวทางให้ลูกหลานคือเก่า มื้อนี้วันที่ 2 กันยายนเนาะ ฮานอย มื้อนี้บ่มีลาวนะ ปู่กะแนะแนวทางให้ลูกหลานมาแล้ว เลขเนรมิตเบื้องบนเพิ่นให้มา ก็คิดว่าคงจะเป่งๆ ปังๆ กันสำหรับมื้อนี้ มื้อวานได้แล้วสามน้อยเนาะ สามน้อย สี่น้อย ทั้งตัวโต๊ด เข้าตัวโต๊ดเมื่อวาน VIP เนาะ แล้วก็ทั้งว่า 60 ก็เข้ามันเมื่อวานนี่ สำหรับมื้อนี้ก็ปู่ดอนกล้วยก็สิมาให้แนวทางลูกหลานคือเก่า บ่มักก็ผ่าน บ่ชอบก็เลื่อนไป ก็คิดว่าปู่ให้แนวทางมาก็คิดว่าอยากให้ลูกให้หลานได้สร้างได้แปลง ได้ซื้อข้าวต้มขนมกินสำหรับลูกหลานได้ติดตาม มื้อนี้ปู่ก็ให้มาแล้ว นั่นเนรมิตได้เนาะ ภาวนาได้ มื้อนี้ก็กลับเอาตัดเอาเล่นเอาเด้อ ปู่บ่สามารถจะบอกได้ ถ้ามันตรงจิตของลูกหลานก็พิจารณาเบิ่งเอา มื้อนี้ปู่ให้มา 064 715 แล้วก็ 05 04 34 43 43 09 55 66 เบิ้ล 99 <laughs> บ่แน่หัวขึ้นหัวลงเด้อลูกหลานเด้อ ก็พิจารณาเบิ่งนะครับ ซื้อหน่อยไปหาหลาย ดอกไม้สวรรค์เฮา จะลูกหลานอย่าไปฟังเฝ้าหลาย มันก็ คันยามมันได้มันก็ดี ยามบ่ได้ก็คือว่า เอา เน้นไป เน้นไปตามนี้นะลูกหลานเด้อ บ่มีจังใดหรือว่าจังใดก็จังค่อยโทรมาหาปู่อีกเทื่อนึง มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ลูกหลานเป่งๆ ปังๆ อย่าลืม 64 กับ 15 04 09 เลขที่ชอบเด้อ นอกนั้นก็ย่านเบิ้ล 55 ย่านเป่านะ เอาลูกหลานพิจารณาเบิ่ง สู่ผู้สู่คน เป่งๆ ปังๆ ไปนำกันเด้อลูกหลานเด้อ สาธุ สาธุ